สวัสดีครับ รถคันนี้ มาจากพนมเปญครับ เจาะจงมาติดตั้งแก๊สที่อู่หงาออโต้แก๊สจังหวัดสุรินทร์ครับโทร 0818780685 เจาะจงมาติดตั้ง เพราะว่ามั่นใจในฝีมือการติดตั้งครับ แล้วติดตั้งระบบก๊าซ LPG ครับรถCAMARYคันนี้ เรามาดูหน้างานกันเลยครับพร้อมกับทำความเข้าใจกับอุปกรณ์แก๊ส อันนี้คือรางหัวฉีดครับ ยี่ห้อเร็ว ทำหน้าที่จ่ายแก๊สเข้าสู่ห้องเผาไหม้ครับ นี่คือระบบสายไฟของรางหัวฉีดครับหุ้มด้วยโปโลพันพลาสติก เพื่อให้เรียบร้อยสวยงาม ต่อมาครับนี่จะเป็นกรองแก๊สครับ กรองเศษผงที่มาตามแก๊ส เพื่อป้องกันหัวฉีดอุดตันครับ นี่ชื่อ คลิปหุ้มยางครับ รัดท่อแก๊ส เพื่อป้องกันสั่นคลอนและได้มาตรฐานสวยงามครับ แล้วก็นี้ท่อ pressure หรือว่าท่อแก๊สครับไปที่ MAP sensor เราจะใช้เหล็กหนีบทุกจุดเพื่อป้องกันท่อหลุดครับ
ไอ้ตรงนี้ด้วย
นี่คือ MAP sensor ครับทำหน้าที่ถ้าระบบแก๊สผิดปกติแก๊สรั่วแก๊สจะติดตัดทันทีครับ
ไอ้ตรงนี้ด้วยพี่
ปลอดภัยทั้งรถทั้งคนครับ นี่คือท่อแก๊สจากรางหัวฉีดไปที่หม้อต้ม เราจะสวมด้วยท่อถักยี่ห้อเฟล็ก ป้องกันความร้อนและเสียดสีขีดข่วนครับ นี่คือ ตำแหน่งหม้อต้มครับ โทมาซิโต้ หลังเงิน140แรงม้าครับ
ใคร
คำเตือนครับ
ตรงนี้ด้วย
รถที่จะติดตั้งแก๊สรถยนต์เพื่อความปลอดภัย ให้ดูที่หน้างานและปรับจูน อย่าดูที่อู่มาตรฐานหรือยี่ห้อ เพราะช่างติดตั้งไม่ใช่อู่อยู่ที่ปรับจูนไม่ใช่ยี่ห้อ สวัสดีครับ